สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจันหุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ของชาวราศีมังกรนะคะหรือว่าชาวลัคนามังกรก็สามารถมาฟังได้เช่นกัน เริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกคุณได้ไพ่ The Sun นะคะะชาวราศีมังกรคุณน่าจะมีเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้นะในเดือนนี้นะคะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีข่าวดีมีอะไรที่ดีต่อใจคุณเข้ามานะคะใครที่ทำงานในแวดวงอินฟลูเอนเซอร์หรือต้องการชื่อเสียงต้องการหน้าตาต้องการการได้ยับรับการยอมรับจากคนอื่นนะคะเดือนนี้คุณจะปังมากรีบๆทำอะไรที่ทำได้รีบๆทำนะคะคุณจะมีชื่อเสียงขึ้นมานะคะได้ความสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนานะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินคุณได้ไพ่ราชินีดาบนะคะราชินีดาบหงุดหงิดเรื่องการเงินมีคนทำให้คุณรู้สึกรำคาญมีคนที่เข้ามายุ่มย่ามด้านการเงินของคุณทำให้คุณไม่ค่อยเป็นอิสระด้านการเงินสักเท่าไหร่นักนะคะก็เด็ดขาดกับเงินของตัวเองนิดนึงอย่าให้ใครเข้ามายุ่มย่ามได้นะคะแต่ว่า เอ่อการตัดสินใจด้านการเงินของคุณเดือนนี้จะดีมากนะคะเฉียบแหลมฉลาดนะคะการลงทุนก็จะค่อนข้างเรียกว่าตรงประเด็นตรงเป้าหมายนะคะแต่ว่าเรื่องเงินทองอ่ะอย่างว่าต่อให้มันมีเงินนะคะเดือนนี้คุณก็ยังรู้สึกหงุดหงิดง่ายอยู่ดีนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชานะคะคุณได้ไพ่ The Chariot นะเดือนนี้อาจจะเดินทางบ่อยนะคะไม่ได้เดินทางไกลมากหรอกอย่างมากก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะไม่เกิน สองสาม จังหวัดประมาณเต็มที่แค่นี้นะคะแต่ว่าเดินทางบ่อยอะไรบ่อยหรือว่าบางทีตื่นเช้ามาไม่อยู่บ้านเลยออกไปข้างนอกตลอดเวลาทำงานประจำก็ไม่ได้นั่งโต๊ะเลยนะคะบางคนจะมีเพื่อนทางไกลเพื่อนคนไกลชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาหานะคะหรือว่าพากันไปเที่ยวก็ได้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่สองถ้วย บ้านช่องอสังหาริมทรัพย์คนในครอบครัวนะคะเรียกว่าน่าจะมีเรื่องของเรื่องอะไรดีๆเข้ามามีข่าวดีเรื่องงานแต่งงานอาจจะมีญาติๆเนาะมาแจกการ์ดแต่งงานให้เรานะคะหรือว่ากระทั่งตัวเราเองอาจจะมีเรื่องของงานมั่นงานแต่งอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะมีข่าวดีข่าวงานมงคลอะไรบางอย่างในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะคุณได้ไพ่ห้าดาบอันนี้ระวังคนที่อายุน้อยไว้หน่อยอาจจะเป็นบริวารลูกน้องก็ได้หรือกระทั่งลูกเราสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าเนี่ยคนเหล่านี้ก้าวร้าวกับเรามากเป็นพิเศษหรือบางทีก็หาปัญหามามาแต่ให้เราปวดหัวนะคะเตือนอะไรก็ไม่ค่อยฟังยิ่งยิ่งดุยิ่งว่าก็ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งทำมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่สีถ้วยนะคะชาวราศีมังกรบางทีคุณจะรู้สึกเบื่อเบื่อคนเหมือนกันนะเบื่อคนอื่นเบื่อความเรื่องมากเบื่อความเรื่องเยอะเบื่อความดราม่าเบื่อความแบบไม่ตัดสินใจเบื่อความแบบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเบื่อเขาแล้วพอเบื่อเขาบางทีอ่ะตัวเองก็เป็นเองโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะคะก็อย่าไปทำให้ทำอะไรให้คนอื่นเขาเบื่อคุณอีกทอดนึงด้วยก็แล้วกันนะ อะไรที่มันเป็นทางเลือกที่เข้ามาในระยะนี้เนี่ยคุณมักจะรู้สึกว่ามันมันยังไม่โออ่ะมันยังไม่ใช่อ่ะขออีกหน่อยได้หรือเปล่านะคะมันจะยังรู้สึกเหมือนมันยังไม่ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักคุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะสำหรับคนโสดความรักของคุณในเดือนนี้นะคะมันจะออกแนวเหนื่อยๆท้อๆยังไงชอบกลถ้าคุณเคยจีบใครเคยไปแอลแอลต้อต้อใครนะคะเดือนนี้คุณอาจจะหยุดอ่าคุณอาจจะหยุดคุณอาจจะแบบเอ้ยลองฉันอยู่กับตัวเองสักนิดไหมฉันวิ่งตามเขามากเกินไปไหมทำไมเขาไม่เห็นสนใจฉันเลยมันไม่ออกดอกออกผลเลยเลยคุณชักจะเริ่มเหนื่อยละนะคะอ่า <laughs> แต่พอเหนื่อยหรือจังหวะหยุดเนี่ยมันจะมีจังหวะคล้ายๆ rebound กลับอ่ะพอเขาเห็นคุณหยุดเว้ยเขาก็เลยอ่ะเดี๋ยวฉันติดต่อเธอกลับมั่งก็ได้นิดนึงแย่ๆเรากลับนิดนึงแบบเนี้ยนะคะ อืม สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาการคล้ายๆกันคือชักจะเริ่มเหนื่อยกับความสัมพันธ์เหนื่อยกับคนคุยคนนี้แล้วเหมือนกันนะคะเหมือนคุณเป็นคนที่พยายามกับเรื่องนี้กับความรักความสัมพันธ์นี้แค่ฝ่ายเดียวนะคะเหมือนคุณแบกมันไว้อยู่ตลอดเวลาอีกฝ่ายหนึ่งเขาลอยชายเขาเฉยเขาไม่เห็นหืออือไม่เห็นจะชอบคุณกลับไม่เห็นพยายามอะไรเพื่อคุณบ้างเลยนะคะคุณชักจะเริ่มแบบอยากจะหยุดแล้วล่ะ <laughs> อยากจะ move on ไม่อยากจะไปต่อแล้วนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะก็อารมณ์เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์มันคล้ายๆกันนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเซ็งผัวว่ะเซ็งเมียว่ะขี้เกียจจะง้อมันแล้วมันอยากจะทำอะไรให้มันทำก็แล้วกันกูขี้เกียจจะแบบเก็บบ้านขี้เกียจจะบริการมันละนะคะเออแล้วพอคุณขี้เกียจเข้าหรืออะไรมากๆเข้าเงี้ยอยู่ๆนะพ่อคนพ่อตัวดีแม่ตัวดีก็หันมาแบบอุ๊ยทำไมเธอไม่ตามเราล่ะอุ๊ยทำไมเธอไม่อย่างนั้นอย่างนี้กับเราล่ะนะคะก็จะกลายเป็นเขาวิ่งเข้ามาหาเราแทนนะหยุดบ้างก็ดีนะถ้ามัวจะเหนื่อยฝ่ายเดียวนี่ก็ไม่ไหวเนาะเออพักบ้างอะไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ควีนเหรียญนะคะอ่ะชาวราศีมังกรจะป่วยอะไรไหมจะป่วยอะไรไหมมองว่าอาจจะรู้สึกแน่นๆท้องจุกๆท้องนะคะอาหารไม่ค่อยย่อยไหมหรือว่าบางทีทานเยอะเกินไปจนแน่นนะคะย่อยไม่ทันอะไรไม่ทันแล้วก็ดื่มน้ำน้อยด้วยนะคะดื่มน้ำน้อยไปหน่อยนึงดื่มให้เยอะขึ้นนะคะมันจะได้ขับถ่ายได้แบบคล่องตัวมากขึ้นนะคะไม่อึดอัดเนาะ ต่อมาไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ไพ่เจ็ดดาบนะชาวราศีมังกร คุณระวังผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเอาไว้หน่อยบางทีเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยไหว้เคยนับถือก็จริงหรือว่าเคยไว้ใจก็จริงแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไว้ใจเขาได้นะคะคุณระวังเจ้านายขโมยผลงานระวังผู้ใหญ่หักหลังนะคะต่อหน้าช่วยเราดีพอลับหลังเอาเราไปพูดเรื่องไม่ดีคุณระวังตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณอาจจะมีมีผู้ใหญ่นะคะเป็นศัตรูมีเจ้านายเป็นศัตรูนะเหมือนคล้ายๆเขามาอิจฉาอะไรเรานักหนาก็ไม่รู้อะทั้งๆที่ความจริงแล้วอะเขาดีกว่าเราทุกอย่างเลยไม่รู้เป็นอะไรของมันเหมือนกันนะคะ ต่อมาไพ่เรื่องของการงานโดยตรงนะคะ คุณได้ไพ่ The Lovers นะคะอ่าไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าบางคนบางคนนะ อาจจะมีเรื่องของความรักที่อยู่ในแวดวงการงาน เช่น ช่วงนี้อาจจะจีบจีบพี่คนนั้นนะคะต๊อต๊อหรือคุยคุยกับน้องอีกฝ่ายนึงอยู่ แบบนี้ก็ได้นะคะ จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หรือว่าเดือนนี้คุณอาจจะได้เจอคนหน้าใหม่ๆน่าสนใจนะคะเข้ามาจากแวดวงการงานก็ได้นะ ส่วนส่วนเรื่องของการงานโดยตรงเลย คุณจะมีเรื่องของตัวเลือกด้านการงานเข้ามาค่ะ แต่ทีนี้คุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะคะ ดูเหมือนกับว่าอุ๊ยที่นี่ก็ดี อุ๊ยเจ้านี้ก็ดี อุ๊ยฉันจะเลือกที่ไหนดีอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็จะเริ่มหนักใจละ เออถ้าสมัครงานที่ใหม่จะไปที่ไหนดีว่าแบบนี้นะคะ แต่ถามว่ามันจะมีตัวเลือกไหมคุณเลือกได้เรื่อยๆไหมมีเรื่อยๆ เพราะว่ายังไงก็ตามทีอะไพ่ Lover มันเป็นไพ่ของคนเนื้อหอมนะคะ แล้วมันขึ้นในแวดวงของการงานแบบนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะสมัครงานอยากจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนนะ เอาเลยเต็มที่นะคะ เดือนนี้เหมือนคุณไปลงหน้าหน้าทองมาเลย ไปคุยกับใครก็มีแต่คนชอบนะคะ ต่อมานะคะไพ่เนี่ยภพลาภะนะคะ เรื่องของโชคลาภคุณได้ไพ่ราชาไม้เท้านะคะไพ่โชคลาภนะไพ่โชคลาภโชคลาภคุณมาได้มาจากการงานค่ะ มันไม่เชิงมาจากการเสี่ยงซะทีเดียวนะคะ ถ้าจะมีบ้างนะคะ ก็อาจจะมาจากแบบผู้ใหญ่เพศชายเนาะเช่น พ่อพี่ลุงอะไรอย่างเงี้ยอายุน้ำหนักวันเกิดนะคะ ก็ลองตามๆดูได้นะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศคุณได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ ชาวราศีมังกรเอ่อ นอกจากเรื่องของ เรื่องของอาการจุกท้องหรือว่าเรื่องของอาการแน่นๆท้องสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของอวัยวะที่คุณทำงานหนักนะคะเช่นถ้าหากว่าคุณทำงานหน้าหน้าโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหน้าคอมอ่ะก็ให้ระวังอาการปวดคอบ่าไหล่นะคะตึงๆหรือว่าแน่นๆปวดๆบริเวณข้อมือข้อศอกอะไรพวกนี้ได้คุณใช้อวัยวะไหนทำงานอวัยวะนั้นอาจจะเจ็บจะบาดเจ็บนะคะก็ระวังเอาไว้สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะแล้วก็เอ่อ อย่าประมาท อย่าประมาทในส่วนที่ว่าอะไรที่คุณแบบคุณคิดว่าคุณทำของคุณมาได้ตลอดทำของคุณมาดีๆนะคะเดือนนี้มันจะมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นน่ะทำให้คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดทำมาดีอ่ะเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างขึ้นได้นะคะเช่นงานอะไรบางอย่างคุณรู้แล้วว่าคุณต้องติดต่อคนนี้คุณต้องเดินเวนี้คุณต้องทำแบบนี้นะคะเดือนนี้มันอาจจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างขึ้นทำให้ขั้นตอนการทำงานนะคะมันเกิดการผิดพลาดได้อันนี้ก็ให้ระวังนะคะอย่าเลินเล่อนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมังกรในช่วงเดือนตุลานี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมากพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย